สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำเป็นบาร์บี้พิเศษ ต้องบอกไว้เลยนะว่ารุ่นนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ ลูกค้าหลายคนทักมาหาพี่ดุกว่าเอ๊ะมีรุ่นนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วนะจ๊ะนั่นก็คือนี่เลยเป็นบาร์บี้ นางรำพัดอย่างสวยเลยนะครับ ซึ่งเซตนี้บอกไว้เลยนะว่ากล่องเห็นไหมโอ้ มิดตัวพี่ดุ๊กเลยกล่องใหญ่มากๆครับเด็กๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยภายในกล่องเนี่ยมีบาร์บี้ถึง 2 ตัวนะครับ มีชุดเปลี่ยนให้ด้วยนะจ๊ะ รุ่นนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละสีเลยแล้วกันเนาะว่า detail ภายในกล่องเนี่ยรุ่นเนี้ย เป็นยังไงเนาะรุ่นนี้ก็จะชื่อรุ่นว่า Fashion Personality นะครับหรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือเป็นบาร์บี้นางรำพัด นะเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่านางรำพัด มาดูกันเลยจ้ะ สำหรับภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้2ตัวนะครับ ซึ่งตัวบาร์บี้เองเนี่ยเห็นไหม ผมของเขาเนี่ยโอ้โหเซตเอาไว้เป็นนางรำอย่างสวยเลยนะครับ มีชุดราตรีที่ใส่อยู่มาให้พร้อมเลย เป็นชุดราตรีอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ สีสวยมาก มีพัดให้1อันด้วยนะครับ เอาไว้รำระบำชาวเกาะนะแล้วก็มีตัวปิ่นปักผมให้ด้วยนะครับ เป็นปิ่นผีเสื้อ ในส่วนของฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น นางรำเช่นกันนะ เป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ชุดจะเป็นคนละสีนะครับ ชุดสีชมพู มีพัดเอาไว้ระบำเช่นกัน มีปิ่นปักผมให้เหมือนกันเลย เห็นไหม เมคอัพสวยนะครับ เมคอัพจะเป็นโทน smoky eye มีชุดเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยชุดเปลี่ยนให้เยอะเลย เอาไว้สลับกันใส่ นะเพราะฉะนั้นเซตนี้เนี่ยมีทั้งตัวบาร์บี้ให้ถึง 2 ตัวนะครับ มีอุปกรณ์เสริมให้ มีชุดให้ โอ้โห คุ้มมากครับเด็กๆ ตัวนี้เป็นแบบที่1เนาะ เป็นสีที่1อ่ะจะไปดูสีต่อไปนะครับ สีถัดไปก็ detail ข้างนอกเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าเขาจะแตกต่างกันที่ชุดหลักก็คือชุดของตัวบาร์บี้หลักเนี่ยนะครับ สีจะเปลี่ยนไป นะสำหรับแบบเนี้ย ตัวเนี้ยก็จะเป็นชุดสีชมพูเนาะจะเป็นชุดโทนสีชมพูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดโทนสีฟ้า นะเมคอัพจะเหมือนกันครับเด็กๆจะเป็นโทน smoky eye เหมือนกัน โทน smoky eye เหมือนกัน มีพัดให้มีอุปกรณ์เสริมให้เช่นกันครับรุ่นนี้ สวยไหม ขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กกว่า ไม่เลยจ้ะ ขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยครับนะรุ่นนี้มีหูหิ้วเหมือนกันนะเด็กๆ เวลาใครเล่นเสร็จปุ๊บก็เอาเก็บใส่กล่องนะครับ แล้วก็หิ้วเอาไปเก็บได้เลย มีชุดเปลี่ยนให้ด้วยนะจ๊ะ รุ่นนี้กล่องเบ้อเร่อเลย และอีกสีหนึ่งครับสำหรับรุ่น Personality นะก็จะเป็นนางรำชุดสีขาวครับเมคอัพเหมือนกันนะครับ เซ็ตผมให้แล้วด้วย ชุดสวยสีขาวสวยมาก เพราะว่ามันมีสะท้อนนะครับเด็กๆ จริงๆแล้วชุดนางรำรุ่นนี้นะครับ คือมันสะท้อนทุกสีนะ แต่ว่าสีขาวจะเด่นนิดนึงนะครับ เวลาโดนแสงไฟหรือว่าเล่นๆอยู่ก็สะท้อนนะครับ เป็นสีพิเศษของเขาแล้วมีปิ่นขับผมให้เช่นกันครับ ส่วนนางรำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชุดสีออกชมพูนะครับ แล้วก็มีลวดลายสวยงาม มีชุดแถมให้ด้วยเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ Fashion Personality เนี่ย มีให้สะสมทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ราคาพิเศษเลยครับเด็กๆ เพียงกล่องละ 250 บาทเท่านั้นเอง ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ 1 กล่องได้ถึง 2 ตัวเลยนะจ๊ะ มีชุดเปลี่ยนให้ด้วย มีอุปกรณ์เสริมเอาให้ด้วยนะ กล่องละ 250 บาทเท่านั้นเองครับ มี 3 สีให้เลือกสรรกันเลยนะ ยังไงรีบมาสั่งจองสั่งซื้อกันด่วนเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้ของพร้อมส่งแล้วนะครับ 250 บาทเท่านั้นเองจ้า บ๊ายบาย